ฮัลโหลสวัสดีครับกับกับผมครับ Kiatnamkin แล้วครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องสิพาท่านผู้ชมมาดูมาเบิ้ง ต่อครับที่เราอัดไว้แล้วครับที่เราย้ายมาแล้วครับ ที่เราย้ายรังมาวันนี้เดี๋ยวมาดูมันใหญ่มันใหญ่แค่ไหนครับผม ซูมไปใกล้ครับผม ตอนนี้เริ่มใหญ่ โอ้โหแม่ต่อมาเยอะนะครับเนี่ย นี่รังที่หนึ่งนะครับเราอัดมาย้ายมาจำนวนสี่รังครับผม เราเข้าใกล้ไม่ได้นะครับอันตรายครับพี่น้อง เดี๋ยวมันตอดนะครับ เอ่อเวลา ถึงเวลาประมาณห่อข้าวประดับดินนะครับเราก็จะจัดการครับผม เอามา ทำอาหารกินเมนูกิน ให้พี่น้องได้ชมได้ดูเลยกันครับ นี่รังแรกครับรังที่หนึ่งครับผม ก็จะอยู่ใกล้บ้านนี้ครับ อยู่ข้างกอไผ่ครับ ครับ เดี๋ยวเราเราไปดูรังที่สองครับผม รังแรกแค่นี้ก่อนครับ มันประมาณใหญ่ประมาณหม้อข้าวนะครับนี่ นี่ครับพี่น้องครับนี่เป็นรังที่สองครับรังที่สองครับผม รังที่สองไม่ใหญ่เท่ารังแรกนะครับ ลดหลั่นกันมาสักนิดนึงครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็โอ้เริ่มสร้างรังดังได้ที่เลยครับ ตัวนี้ก็เซียวๆเหมือนกันพี่น้องเอ้ย หน่วยลาดตระเวนเต็มเลยพี่น้องเอ้ย เข้าไปใกล้ไม่ได้ครับผมต้องใช้ ต้องใช้กล้องซูม ตอนนี้ผมอยู่ห่างประมาณสิบเมตรครับ ต้องใช้กล้องซูมเข้าไปครับผม ให้แค่นี้ครับผม ชัดเจนไหมครับพี่น้องครับ อ่าต่อไปไป รังที่สามหังที่สามเด้อพี่น้อง หังสองบอกนี้ก่อนครับ ไปก่อนครับอันตรายครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้มา รังที่สามหังที่สามครับพี่น้องครับ รังที่สามรังที่สี่อยู่ใกล้กันครับแต่ โอ้ยข่าวลอยครับรังที่สี่ มันห้างนะครับพี่น้องครับมันหนีไปแล้วครับสงสัยโดนรบกวนครับพี่น้อง เพราะรังที่สามรังที่สี่มันใกล้กันนิดเดียว และมาใกล้ที่ชุมชนครับ ที่ข้างเคียงเขากำลังตัดหญ้าอยู่ครับนี่ เข้าไปใกล้พี่น้อง อืม รังที่สามนี่ น้อยกว่ารังที่สองนิดหนึ่งครับผมลดหลั่นกันลงมาครับ รังที่หนึ่งที่ รัง ใหญ่กว่ามู่ครับพี่น้อง สงสัยจะสมบูรณ์กว่ามู่ครับ ต้องถามทีมงานเขาเมื่อถึงวันที่ที่ เอา แจกข้าวประดับดินเนี่ยครับผมเขาจะ กินพร้อมกันหรือว่าจะกินทีละลังทีละสองลังแล้วแต่ครับ เพิ่นสิเอาพร้อมกันเดี๋ยวบอก ต้องถามทีมงานครับบอก บ่ได้ ทำคนเดียวครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ดคนเดียวบ่ได้เฮ็ดคนเดียว มีหุ้นส่วนครับพี่น้อง ต้องถามหลายคนครับ หังนี้ผมเข้ามาใกล้สุดครับผมประมาณห้าเมตรครับนี่ สี่ห้าเมตรนี่ครับ อือหือ เสี่ยงตายสุดตัวนี้เสี่ยงตายที่สุด ไม่กลัวตายกลัวเสียโฉม <laughs> กลัวเสียโฉมครับพี่น้องครับ ถ้าแต่มันมันบินมาหาเราต้องมุด ก้มหน้าลงให้มันตอดหัวไม่ให้ตอดหน้าครับผมไม่ต่อยหน้า ยันหน้าบวมยันบ่ล่อครับ กลัวไม่หล่อ เพราะการทำงานน่ะต้องพบผู้คนครับผม อืม โอเคเลยครับพี่น้องครับที่นี่ก่อนนะครับ สรุปแล้วเราเหลือสามหังสามรัง ครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแค่นี้นะครับพี่น้องสวัสดีครับ